จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านวันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจี บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สางนุปรีเข้ากระชากผมนักรบกะเหรี่ยงคนนั้นจนหน้าแหงนแล้วกรอกคำพูดใส่หน้าช้าๆหมวดขุนแสนเจ้านายเอ็งอยู่ไหนวะ ส่ายหน้า บ่ฮู้ โอ้ย กะเหรี่ยงหนุ่มร้องลั่นเจ็บปวดจนตัวสั่นระริก เพราะถูกสางนุเตะเข้าที่บาดแผลตรงน่องเลือดกระฉูดแดงฉาน ถ้าเอ็งไม่บอกว่าหมวดขุนแสนเจ้านายเอ็งอยู่ไหนล่ะก็ ข้าจะกระทืบที่น่องเจ็บของเอ็งอีก โอ้ย หมวดอยู่บนดอยยาวโน่น กะเหรี่ยงหนุ่มบอกเสียงแหบโหย ฮะขึ้นไปอยู่บนดอยยาวทำไมวะ สางนุชะงนชะงายอีกคน พักนอนบนนั้น หัวคิ้วของหานฟ้าขมวดเข้าหากัน งั้นแสดงว่าบนดอยยาวมีถ้ำให้พักนอนใช่ไหมวะ ไม่มี ไม่มีได้ยังไงวะ โอ้ย กะเหรี่ยงหนุ่มร้องสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดแล้วหมดสติไปในที่สุด ยัดกะแม่ใจเสาะหลับไปแล้ว เฮ้ยเอาน้ำราดให้มันฟื้นคราวนี้ข้าจะเฉือนเนื้อกับควักลูกตามันออกมาถ้ามันไม่ยอมบอกว่าลูกพี่มันอยู่ที่ไหน สางนุระเบิดเสียงออกมาและต้องสะดุ้งเฮือกต่อเสียงนั้น ข้าอยู่นี่ ทั้งหมดหันขวับไปทางเสียงนั้นต้องโพร่งออกมาเบาๆหมวดขุนแสน ใช่ข้าเองทำไมเองถึงฆ่าลูกน้องข้าตายถึงสามศพแล้วทรมานคนเจ็บจนสลบเหมือดยังโหดเหี้ยมผิดมนุษย์งี้วะไอ้ซาง คือว่า ข้าจะทำกับเองบ้างจับมันใครขัดขืนข้า นายทหารตาเดียวสั่งการลั่นด้วยความเครียดแค้น พริบตานั้นก่อนที่นักรบกะเหรี่ยงจำนวนนับสิบจะกรูกันเข้าจับสางนุ หานฟ้ากระโจนเข้ามาขวางไว้เสียก่อนพร้อมทั้งละล่ำละลัก อย่าอย่าเพิ่งทำอะไรใจเย็นๆขุนแสน ผู้กองห้ามทำไมลูกน้องผู้กองทำลูกน้องผมถึงเพียงนี้ ขุนแสนถามเสียงกระชากหน้าตาทะมึงทึง หานฟ้าใช้สองมือบุกว่อน ฟังผมก่อนขุนแสนมันเป็นการเข้าใจผิดถ้าหากรู้ว่าเป็นลูกน้องคุณสางนุคงไม่ฆ่าหรอก แล้วที่บาดเจ็บนั่นล่ะซึ่งรู้ว่าเป็นลูกน้องผมไอ้สางมันทำไมทำทารุณเตะที่บาดแผลจนสลบเหมือดไปล่ะ ขุนแสนยังเสียงคราว ขุนแสนเห็นกับความเป็นพี่น้องกันเถอะนะ สางนุมันลุแก่อำนาจไปหน่อยนึงเท่านั้นเองคุณจะปรับไหมหรือลงโทษมันยังไงก็เชิญเลยเพราะเหตุการณ์มันต่อเนื่องจริงๆเฮ้ยไอ้ซางยังไม่รีบขอโทษหมวดเขาอยู่อีก สางนุลนลานเข้ามาคุกเข่าแทบเท้าของขุนแสนเอ่ยเสียงเครือ ผมขอโทษครับหมวดขอรับผิดทุกประการสุดแท้แต่หมวดจะกรุณาเถอะครับ ผมมันหุนหันพลันแล่นไปจริงๆแต่เหตุการณ์มันติดพันกันผมระงับอารมณ์ไม่อยู่ นี่ถ้าผู้กองชนะศึกไม่ห้ามไว้เราฆ่าหมดไม่เหลือแล้วจะยังไงก็ต้องหาข่าวจากพวกมันก่อนและตะเพิดไปไกลๆเอาละเอาละลุกขึ้นเพื่อเห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องกันและสายเลือดเดียวกันข้ายกโทษให้แต่ต้องคุยกันให้รู้เรื่องเสียก่อน ขอบพระคุณหมวดมากครับผมจะไม่ลืมบุญคุณของหมวดเลย สางนุไหว้ปลกปลกแล้วขยับออกห่างนิดหนึ่ง ขอบใจว่าขุนแสนที่อภัยโทษให้ไอ้สางมันมีอะไรก็คุยคุยกันเสียนะ หานฟ้ารีบบอกพร้อมถอนใจโล่งอก ว่าแต่คุณมาอยู่แถวนี้ทำไม ก็ค้นหากองโจรชนะศึกนั่นแหละไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ผมกลับเคราะห์ร้ายโดนงูเห่ากัดเพราะเหยียบมันเข้าพอดีเลยขึ้นไปพักรักษาตัวอยู่บนดอยยาวสองวันสองคืนมาแล้ว โดยให้ลูกน้องออกลาดตระเวนแถวๆนี้ นี่ก็จะกลับแล้ว อ๋อเรื่องราวเป็นแบบนี้นี่เองตอนนี้ทุเลาหรือยังไหนดูบาดแผลเขี้ยวของมันสิ ขุนแสนเปิดน่องขวาให้หานฟ้าดู ค่อยยังชั่วแล้วครับเพราะสองวันกว่าๆมาแล้ว อืมแผลรอยเขี้ยวแห้งสนิทแล้วนี่ใช้ยาอะไรรักษาล่ะนี่ เซรุ่มครับผมมีติดเป้เสมอผมเรียนเสนารักษ์มา จริงด้วยสิผมลืมไป ตกลงคุณจะไปไหนต่อนี่ ฝังศพลูกน้องทั้งสามคนเสียก่อนแล้วคงกลับที่มัน คุณอยู่ที่ดอยไหนนะคุณแสน ดอยมะเริง เขาบอกส่งเดช อยู่ทางไหนดอยที่คุณว่าเนี่ย ห่างจากที่นี่ไปทางเหนือราวๆสามสิบกิโลเมตรครับผู้กอง อ๋อสักวันผมจะไปเยือนนะ เชิญเลยครับผู้กองว่าแต่ผู้กองมาแถวๆนี้ทำไม คุณแสนเริ่มหาข่าว ช่วงนี้ผู้การเหวยให้ผมออกกวาดต้อนครัวเรือนกลับเชียงรัฐโดยผู้การจะจัดโซนให้อยู่คุณช่วยด้วยสิ ให้ผมช่วย คุณแสนย้อน ใช่ช่วยนำทหารกลับกรมกองนำชาวเมืองกลับถิ่นฐานสำหรับผู้นำอย่างเราผู้การจะมอบผลประโยชน์ให้ด้วยอย่างงามผมว่าคุณมาอยู่กับเราเสียเถอะอย่าระเหเร่ร่อนต่อไปอีกเลย ทุกวันนี้ผมมีจวนที่พักมีรถประจำตำแหน่งและถ้าไพลินถูกขุดขึ้นแล้วนำไปขายเราก็จะได้รับผลประโยชน์นั้นด้วย ดีกว่าปล่อยให้มันจมอยู่อย่างนั้น ผู้การเหวยมีเครื่องมือขุดเจาะอย่างดีส่วนเรานั้นมีแต่จอบเสียมไม่ทันกินแล้ว เชื่อผมเถอะนะคุณแสนการปรองดองนั้นเป็นสิ่งดีส่วนการสู้รบนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีมีแต่ความสูญเสีย เพราะสงครามไม่ทำให้ใครได้ดีมีแต่ความชิบหายและล้มตายบ้านแตกสาแหรกขาดอย่างที่เราโดนกันมาแล้วโอเคนะ ผมมีเมียอยู่ที่นั่นคงยากครับที่จะไปไหนได้ งั้นเอาแบบนี้คุณช่วยกวาดต้อนชาวเมืองไปส่งให้ผมที่เชียงรัฐ แล้วผมจะให้ผลประโยชน์ตอบแทน หานฟ้าล่อใจ ถ้าเช่นนั้นก็คงพอได้แล้วผมจะทำครับแต่ขอเป็นอาวุธและกระสุนดีที่สุดในเวลานี้ ได้เลยผมจะเตรียมไว้ให้และจะคุยกับผู้การเว่ย ตกลงครับ ยื่นมือไปสัมผัสเขย่าเบาๆแต่ก็ถามขึ้น แล้วผู้กองจะไปไหนต่อเนี่ย ก็คงอยู่แถวๆนี้ อย่าอยู่เลยที่นี่งูเห่าชุกชุมมากลูกน้องผมเจอเข้าไปสามคนตายสองรอดหนึ่งเพราะผมช่วยไม่ทัน ฮะงั้นก็ขอเพ่นไปป่าอื่นแล้วงั้นก็ หานฟ้าทำท่าทางขยาดหวาดกลัวเพราะเคยโดนงูกัดปางตายมาแล้วเช่นกัน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปผู้กอง ขุนแสนรั้งไว้เพราะหานฟ้าผวาไปทางดอยยาวซึ่งเข้าเขตอันตรายอย่างจังหนับ ทำไมอีกเล่าขุนแสนผมเป็นโรคกลัวงูนะครับ นายทหารจอมทรยศยอมรับออกมาปากคอสั่น ไปทางนั้นดงมันนะครับมีเป็นร้อยร้อยพันพัน ฮะแล้วไปทางไหนล่ะเนี่ย ขุนแสนชี้มือ ทางโน้นถึงจะปลอดภัยแล้วเจอกันนะครับ หมวดผมไปก่อนแล้วนะ สางนุหันมาตะเบะนิดหนึ่ง เออโชคดีไว้สางนุ หานฟ้าสางนุและทหารอีกหกนายเดินเป็นวิ่งกลับทางเดิม ขุนแสนสั่งฝังศพลูกน้องสามคนที่เสียชีวิตส่วนที่บาดเจ็บรีบนำขึ้นมาทางด้านหลังถ้ำจงอางเพื่อให้พยาบาลสาว เอ็น จี โอ รักษาต่อไป ชั่วโมงต่อมา ขุนแสนนายทหารตาเดียวเข้ามารายงานเหตุการณ์ต่อชนะศึกซึ่งยุติการประกอบปืนใหญ่เพราะเสียงปืนดังขึ้นยังเบื้องล่างไม่ห่าง เขาจึงสั่งเตรียมพร้อมเต็มอัตราศึกและเข้าที่มั่นพร้อมต่อสู้ขุนแสนตบท้าย ผมยังไม่รู้ว่าจะไปแก้ตัวต่อพ่อแม่พี่น้องคนตายได้ยังไงว่าทำไมปล่อยให้ตายฟรี ไม่ยากบนหมู่บ้านขาดแคลนอะไรว่ามาเดี๋ยวจะจัดให้ไป ชนะศึกคิดจะใช้จิตวิทยาง่ายๆส่วนใหญ่ก็เป็นเกลือข้าวสารและอาหารแห้งหรือไม่ก็อาหารกระป๋องพร้อมด้วยยารักษาโรคส่วนปืนและกระสุนนั้นไม่ขาดแน่คราวนี้เพราะขนไปไม่หวาดไม่ไหวเสียอีก เดี๋ยวจัดให้ไปเลย ครับก็คงพอกล้อมแกล้มไปได้ พูดถึงเรื่องนี้แล้วเคราะห์ดีที่คุณมีบาดแผลโชว์ไม่เช่นนั้นหานฟ้าคงไม่เชื่อแน่ๆครับแล้วปืนใหญ่เราวันนี้เสร็จไหมเนี่ย เกือบเต็มที่แล้วคิดว่าเย็นนี้คงเรียบร้อยน็อตและสกรูทุกตัวคงขันเสร็จตอนนี้อินตองก็เริ่มงานใหม่แล้ว งั้นผู้กองบอกผมเสียทีสิครับว่าทำไมยังไม่ให้ค่าหารฟ้ากับพวก กุนแสนวกไปเรื่องเดิม ก็เหตุผลง่ายๆมันยังให้ข่าวสารเราได้กับยังเป็นกันชนให้เราทางอ้อมหากไม่มีมันกับพวกดูเหมือนอะไรๆจะถึงตัวเราเร็วไปหน่อย แต่เผลอไม่ได้เหมือนกันหานฟ้ามันจ้องจะจัดการกับผู้กองตลอดเวลา เรื่องนั้นผมรู้ดีและเร็วๆนี้ถ้าผู้การเหวยอนุมัติแผนตีผมที่ดอยรังแร้งที่ผมกุขึ้น หานฟ้าก็คงยกกองทหารไปครั้งใหญ่และแยบยลแน่ถึงเวลานั้นก็คงได้ปิดบัญชีสาระรายนี้กันเลย ขุนแสนพยักหน้ารู้ แต่เอ่ยออกมาอีก แล้วผู้กองวางแผนซ้อนแผนของผู้การเหวยหรือยัง เรื่องไหน ชนะศึกถามออกไป ก็เรื่องที่มันจะเอาชาวเชียงรัฐของเราเป็นตัวประกันในที่อย่างแยบยลน่ะสิ เวลาเราโจมตีพวกมันก็จะเข็นฆ่าชาวเมืองไปด้วยเป็นการแลกเปลี่ยนกัน ถามมาก็ดีแล้วเวลานี้เจ้านางรายงานมาแล้วว่าได้ชาวเมืองชายหญิงที่แข็งแกร่งจำนวนสามร้อยคนที่จะกลับเชียงรัฐซึ่งเจ้านางติดอาวุธให้เงียบๆและจะส่งไปเพิ่มภายหลังทั้งยังสอนวิธีหลบหลีกกระสุนปืนให้สอนวิธีการฆ่าศัตรูให้ด้วย ตรงจุดนี้แหละที่ผมค่อยเบาใจเพราะถ้าผมจำเป็นที่จะต้องถล่มเชียงรัฐก็จะแจ้งให้ชาวเมืองทราบแล้ววิ่งลงหลุมหลบภัยเสีย หลุมหลบภัยก็คงแอบขุดซึ่งเจ้านางเตรียมกับชาวเมืองสามร้อยคนดิบดีแล้วและติวเข้มสามวันซ้อน ตอนนี้ยังอยู่ที่เมืองหางเหรอครับ ขุนแสนถาม ใช่พรุ่งนี้คงมีรถจากผู้การเหวยไปรับ อ๋อผมดีใจครับที่ทุกฝ่ายประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะท่านอองโซกับหมอดาวรายซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพวกเราเลย แต่ก็ช่วยเหลือเราลับๆอย่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ท่านอองโซและดาวรายเกลียดการสู้รบเกลียดการทารุณโหดร้ายถึงได้ช่วยเราเพื่อให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคแห่งนี้ ค่อนข้างจะฟังยากอยู่สักหน่อยนะครับ ขุนแสนว่า ใช่เรื่องของอุดมการณ์นั้นยากที่จะเข้าใจแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ขณะนั้นดาวรายกลับมาร่วมวงสนทนาโดยเหงื่อเม็ดเล็กๆเกราะพร้าวที่หน้าผากมนสวย ชนะศึกส่งผ้าขนหนูสีขาวสะอาดให้ เป็นยังไงบ้างคนป่วย เธอรับผ้ามาซับเหงื่อ ทำแผลให้แล้วและให้กินยาแก้อักเสบกับแก้ปวด โชคดีค่ะกระสุนเฉียดไปหมดไม่มีฝังในแม้นัดเดียว รอดแน่ถ้าไม่ติดเชื้อถ้าไม่ยอมรักษาอย่างถูกวิธี ขอบคุณแทนลูกน้องครับหมอ ดาวรายโบกมือ ไม่เป็นไรเป็นความสมัครใจของดาวที่จะทำแบบนี้ เฮ้อเมื่อไรนะสันติภาพจะมาเยือนเสียที อีกไม่นานแล้วครับหมอ ขุนแสนนึกสนุกบอกออกไป ให้จริงเถอะนะ นี่ผู้กองปืนโตของคุณเย็นนี้เสร็จนะ ชนะศึกหันไปสบตาขุนแสนแล้วทั้งสองก็สุดกลั้นปล่อยพรืดออกมาพร้อมๆกันแต่ก็ต้องรีบเบรกเพราะดาวร้ายจ้องเขม็ง เห็นดาวเป็นตัวตลกหรือไงถึงได้ร่วมกันหัวเราะเยาะ นี่ขุนแสนบอกมานะว่าหัวเราะเรื่องอะไรไม่เช่นนั้นดาวเคาะแผลนะ อย่าผมบอกแล้วก็ก็ ปืนโตของผู้กองนั่นแหละ เธอหน้าแดงจัดขึ้นมาทันทีค้อนขวับขวับชี้หน้าชนะศึกเหย่งเหย่ง คนลามกจกกระเปรตเป็นผู้นำหน่วยที่ดีไม่ได้ฉันเกลียดคุณ ดาวร้ายผมไม่ได้ตั้งใจนะเหตุการณ์มันเข้าล็อกไปหน่อยเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะผมไม่วิตฐานถึงขนาดนั้นหรอก ถ้าปืนใหญ่ประกอบเสร็จเมื่อไหร่ดาวจะกลับศูนย์ ไปได้ยังไงไหนคุณบอกจะเป็นหน่วยเสนารักษ์ให้ผมจนกว่าจะมีสันติภาพถึงจะเลิกยังไงล่ะ เขากล่อมจนเธอหายขุ่นเคืองในที่สุด โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ